ครับก็อยู่กับช่องเบิร์ดสยามซิ่งนะครับ นี่ก็มารีวิวเครื่อง น้องใหม่ครับ ก็ไปซื้อต่อเข้ามาครับเฉพาะเครื่องครับ เครื่องก็ ราคา สี่พันห้า อันนี้เห็นเขาว่าไม่ใช่คูโบต้าแท้นะครับเป็น น่าจะเป็นจีนแดง ก็ เอามาสูบน้ำครับไม่มีเครื่องเลยตัดสินใจซื้อเลย ก็ ผ่านไปจะได้หนึ่งวันแล้วครับตอนนี้ติดตั้งแต่หกโมงเช้าครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว ก็ ที่ว่าซื้อมาเลยก็มี ล้อเหล็กหนึ่งคู่ครับคู่ละห้าร้อย ก็เป็นสี่พันห้าเนาะอันนี้โครง โครงมีอยู่แล้วครับ โครงมีอยู่แล้ว ก็ที่ซื้ออีกก็คือนี่ครับ ลอก หนึ่งตัว ตัวละ เอาแบบธรรมดาครับสองร้อยห้าสิบ แล้วก็น็อตล้อครับอะไรประมาณเนี้ย ก็มี ที่ว่า ใหม่ก็คือสายน้ำมัน เส้น ก็สี่เส้น ก็น็อต แล้วก็ ซื้อน้ำมันเครื่องถ่ายใหม่ ก็หมดไป ประมาณ รวมเลยนะครับรวมเลยก็ เครื่องสี่พันห้า ล้อห้าร้อยเป็นห้าพัน ก็ลูกรอกอีก สองร้อยห้าสิบ ก็เท่าไหร่แล้วล่ะ ห้าพันสองร้อยห้าสิบน้ำเครื่องอีก ไม่ใช่สามร้อยยี่สิบ ก็ รวมๆแล้วไม่ถึงหกพันครับรวมๆแล้วไม่ถึงหกพัน ห้าพันห้าประมาณห้าพันหกประมาณนี้ ก็เนี่ยครับก็ได้มา สูบน้ำก็นิ่งดีครับเครื่องไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็สูบน้ำ ก็ค่อนข้างไหลดีครับ นี้ไม่เร่งมากครับ ก็ระดับน้ำก็ พันหน่อยๆ น้ำก็ ไม่เร่งเยอะครับ ฟังเสียงครับ อันนี้ก็วิน ห้าสี่ นี่ก็น่าประมาณสี่ ก็น้ำไหลแรงครับ ผมดูแล้ว นี่ครับ น้ำไหลออกดีครับ ครับงั้นก็ฝากกดติดตามช่องเบิร์ดสยามที่นะครับครับสวัสดีครับ